สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ เรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ป่าเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นะครับ มาดูป่าของท่านพระอาจารย์ชุมพลพรหมจินดานะครับ เป็นคลิป ต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ คลิปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูป่าที่ปลูกทีๆนะครับ แล้วก็เป็นไม้แดงนะครับ แล้วก็ไม้พะยูงนะครับ มียางนาแทรกมาบ้างนะครับ มีมะฮอกกานีแทรกมาบ้าง แต่ว่าป่านี้ครับคุณผู้ชมครับ จะพามาดูว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจมาก ต้องบอกว่าป่านี้นะครับ เป็นป่าที่ท่านลงมือปลูกเป็นแปลงแรก นะครับ แล้วก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะต้นไม้ป่าครับคุณผู้ชม แต่ยังมีการปลูกอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ ครับสังเกตว่าจะมีท่อนะครับ อันนี้เป็นช่วงปีแรกๆนะครับ ท่านมีการติดตั้งท่อนะครับเพื่อที่จะนำน้ำมารด ให้กับต้นไม้ของท่านนะครับ ถือว่าเป็นสวนที่ท่านดูแลดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่ท่านคุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับ ก็คือ ต้นของต้นกระเจียวนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นต้นกระเจียวที่มีการปลูกเอาไว้นะครับ เป็นทิวเป็นแถวเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ย เป็นทิวเป็นแถวเรียงไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ต้นกระเจียวเหล่านี้นะครับ ในฤดูนี้มันจะไม่ออกดอกเนาะมันจะออกในช่วงฤดูแล้งนะครับแล้งจะจัดแล้วฝนมานะครับ มันก็จะผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ออกดอกให้เราสามารถที่จะเก็บกินได้ นะครับ เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับ อร่อยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับรสชาติดีเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นแดงที่มาเกิดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากต้นแม่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วมันแตก ผลมันร่วงลงมานะครับ เม็ดมันร่วงลงมานะครับ มันก็เลยมาเกิดนี่ ต้นงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ต้นแดงต้นนี้นะครับ ฮะ นี่นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแบบดำๆอยู่นั้นไม่ใช่อะไรอื่นนะครับ ผมมาครั้งก่อนหน้านี้นะครับ แปลงนี้ผมมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับ มันยังมีต้นให้ดูอยู่ คุณผู้ชมว่าต้นอะไรครับนี่ <laughs> ครับตอนนี้มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับ มันก็คือ ตะไคร้ครับคุณผู้ชมครับ มันคือตะไคร้ครับนี่ดำๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วผมจับมาเนี่ยก็ย่อยไปหมดแล้วเห็นไหมครับนี่ ตอนแรกๆนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเมื่อนานๆไปนะครับ ร่มของต้นไม้นะครับ มันมาปกคลุมหมดนะครับ มันไม่มีแสงนะครับ ฉะนั้นนะครับตะไคร้มันจึงเริ่มนะครับ เหมือนกับว่ามันโตขึ้นมาเนาะมันขึ้นโคนเนาะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันก็จะตายนะครับ แสงก็ได้น้อยด้วยนะครับ ประกอบกันก็เลยตาย นะครับ นี่ครับ ต้นยางนากำลังงามเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ ยิ่งข้างหน้ายิ่งสวยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเดินในร่องนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่ครับจะได้ร่มๆหน่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของต้นไม้ที่ยืนเรียงรายกันอยู่นะครับ เป็นต้นไม้อายุ 5 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้อายุ 5 ปีนี่ โอ้โห ปลูกระยะเนี้ยนะครับ ระยะเมตรครึ่งนะครับ ซ้ายเมตรครึ่ง ขวาเมตรครึ่ง หน้าเมตรครึ่ง หลังเมตรครึ่งนะครับ ต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ มันจะสูงขึ้นไป นะครับ เหตุผลที่มันต้องสูงเพราะว่ามันจะต้องไป รับแสงนะครับ ใบของมันเนี่ยจะต้องมีการสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อที่จะ มาเลี้ยงลำต้นเป็นระยะเวลาต่อไป นะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติของต้นไม้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหชุ่มชื่นใจเลยนะครับ ชุ่มชื่นใจแทนเจ้าของสวนเลย นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้มีแต่ตะไคร้ไม่ได้มีแต่กระเจียว แต่ก็ยังมีอันนี้อีกครับคุณผู้ชมครับ เป็นกล้วยเนาะ เนี่ยท่านเคยปลูกกล้วยไว้ก่อนในช่วงปีแรกๆนะครับ ที่มีการปลูกต้นไม้นะครับ กล้วยก็ค่อยๆทยอยตายไปนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันได้แสงน้อยนะครับ มันก็เลยผอมลงนะครับ แล้วมันก็ตายไปนะครับ ธรรมชาติของกล้วยแหละ นะครับ พอปลูกนานๆมันก็จะตายเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่ามันก็มีผลนะเห็นไหมครับมีผลด้วยมีปลีด้วย ตอนนั้นผลก็โตอยู่นะครับ ต้นนั้นนะครับ ที่มันหัก นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้ยนะครับ งามจริงๆครับนี่แปลงนี้ เนาะนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมที่รักต้นไม้นะครับ ได้มาดูคลิปนี้ นะครับ ซ้ายก็ต้นไม้ ขวาก็ต้นไม้ หน้าหลังก็ต้นไม้ทั้งหมดทั้งมวลเลย นะครับ นี่ครับ มันสวยครับ มันต้นใหญ่ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะนี่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับรดน้ำอย่างดีนะครับ ในช่วงฤดูแล้งเพื่อให้ต้นไม้มันรอดกับโตขึ้นมาก็มีการตัดแต่งกิ่งเห็นไหมครับ ตัดก็ตัดห่างออกมาประมาณสัก 2-3 นิ้วนะครับ เนี่ยโอเคนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากเลย นะครับ ยิ่งแถวนี้นะครับ ยิ่งต้นใหญ่กว่าช่วงแรกๆที่ผมเดินเดินเข้ามานะครับ เนี่ยแบบนี้นี่นะครับ เป็นใครก็ตามแต่นะครับ รับรองว่าชื่นชอบแน่นอนนะครับ ท่านเป็นเจ้าของสวนท่านก็จะมีความสุขแน่นอน ขนาดผมเป็นคนที่มาดูผมก็ยังมีความสุขเลยผู้ชมดูสิครับ เรียงกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้แค่5 ปีมันยังงามขนาดนี้คุณผู้ชมเอ้ยนะครับ ถ้าอีกสัก50 ปีคุณผู้ชมว่ามันจะงามขนาดไหน นะครับ และมันไม่ได้ให้แค่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ เนี่ย เห็ดเนี่ยนะครับ ก็เกิดนะครับ และพอเห็ดเกิดนะครับ เนี่ยจะมีสัตว์มาอาศัยอยู่กับเห็ดมันมากินเห็ดนี่เห็นไหมครับ เนี่ยกิ้งกือนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญนะครับ ให้กับ เราสรรพสัตว์ต่างๆ อีกมากมาย นะครับ ใบของมันที่ร่วงหล่นลงมาก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ สัตว์บางชนิดนะครับ มันก็จะมาอาศัยอยู่ใต้ สัตว์เล็กๆนี่เนาะนะครับอาศัยอยู่ใต้ ใบไม้เหล่านี้นะครับระบบนิเวศทุกอย่างมันจะหวนกลับคืนมานะครับ ดีกว่าพื้นที่ที่มันแบบไม่ได้ปลูกนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้แน่นอนเลยว่าระบบนิเวศมันจะดีขึ้นแน่นอน นะครับเนี่ย โอ้นี่ครับมองไปทางไหนก็ดีดีครับคุณผู้ชมเอ้ยเนี่ยนะครับมาดูกันมาดูกันต่อครับนู่นฝั่งนู้นมีเสียงการ้องอยู่ก้าก้าก้านะครับนั่นคือ ความ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้นะครับสัตว์ต่างๆก็อยากจะมาอยู่ด้วยนะครับมีกาด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยครับผมเดินผ่านเนี่ยผมก็มีไอ้ ตัวกระแตครับคุณผู้ชมครับกระแตเนี่ยสะบัดหางอยู่ไวๆนะครับนะอยู่แปลงฝั่งนู้นนะครับก็เห็นมันก็มีความสุขนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ชนิดเล็กแล้วมันน่ารักไงครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นะครับนี่ นะครับสายยางที่ท่านลงไว้ในช่วงปีแรกๆนี่นะครับแถวนี้จะเป็นโซนของ ไม่ใช่ไม้ยางนานะคุณผู้ชมนะเป็นไม้พะยูงนะครับ แล้วไม้พะยูงแถวนี้จะโตมากครับ ต้นมันจะสูงเลยนะครับเพราะว่ามันต้องการแสงแดดอันนี้จะเป็นเนินปลวกเก่านะครับเนินปลวกเก่า นี่ต้นนี้ล้มนะครับ พอล้มปุ๊บมันก็จะแทงต้นใหม่มาเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้ต้นเก่าอันนี้ต้นใหม่แทงขึ้นมานะครับมันรักษาต้นของมันไว้นะครับไม่ให้มันตายเพราะว่ามันเกิดแล้วมันก็อยากจะอยู่ต่อนะครับ นี่ครับป่า5 ปีครับคุณผู้ชม ผมได้ไปดูสวนหลายต่อหลายแห่งครับคุณผู้ชมครับและผมไปดูที่ไหนก็ตามแต่ นะครับ ผมพบอย่างหนึ่งว่านะครับต้นไม้นี่โดยเฉพาะไม้ป่านี่มันเป็นไม้ที่มีความสามารถพิเศษมาก นะครับพิเศษยังไงนะครับพิเศษก็คือว่ามันเป็นไม้ที่แม้ว่าเราจะไม่ดูแลอะไรมันสักเท่าไหร่ มันก็เกิดแล้วมันก็เติบโตขึ้นได้อย่างดีนะครับนี่คือธรรมชาติของมันนะครับธรรมชาติของมันมันก็เกิดเองอยู่แล้วยิ่งคนมาปลูกนะครับเพราะใส่ถุงดำแล้วเอาต้นมันในถุงดำเนี่ยมาปลูก นะครับมันจะยิ่งได้รับการเขาเรียกว่าผู้คนไปใส่ใจมันมันดูแลมันมันยิ่งจะอยากเกิดอยากเติบโตอยากงดงาม นะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับท่านใดที่ชอบต้นไม้นะครับปลูกในแปลงของท่าน นะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าความสุขที่เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เป็นความสุขที่ยืนยาวนะครับ มีนักปราชญ์หลายท่านนี่เล่าให้ฟังว่าถ้าอยาก มีความสุขนะครับในระยะ ยาวที่สุดนะครับให้ปลูกต้นไม้นะครับ มีรถใหม่มีบ้านใหม่นะครับ ความสุขก็จะเกิดขึ้นในช่วงแรกๆนะครับ5 ปี 10 ปีอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าต้นไม้นะครับความสุขจะอยู่กับเราถาวรตลอดไปเพราะมันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ได้เห็นมัน นะครับนี่คือความสุขที่ บอกให้กันฟังได้นะครับแต่ว่าท่านจะเชื่อไม่เชื่อนะครับท่านจะรู้สึกไม่รู้สึกนั้นนะครับท่านต้องลองดูเองนะครับท่านต้องลองดูเองนะครับแต่สำหรับผมผู้ปลูกมา5 ปีนะครับต้นไม้ผมไม่ได้โตเท่านี้นะ เพราะต้นไม้ผมเนี่ยนะครับปลูกในร่องยางพารา ครับแต่ว่าตรงนี้นะครับปลูกในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ โล่งนะครับมันได้รับแสงแดดเต็มที่มันจึงโตเร็ว นะครับต้นไม้ของผมนะครับมันก็โตของมันอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เร็วขนาดนี้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ และผมเชื่อว่านะครับ ถ้าอยากให้ต้นไม้โตเร็วๆนะครับ ก็นะครับ ระยะห่างนะครับคุณผู้ชมครับระยะห่างที่มันได้รับแสงนะครับยิ่งห่างเยอะนะครับมันได้รับแสงเยอะมันก็ยิ่งจะเติบโตเร็วนะครับแต่อย่างที่บอกครับแปลงนี้นะครับท่านมีความมุ่งหวัง นะครับอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้พื้นที่นี้นะครับมีความ ชุ่มชื้นนะครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆอยากได้ป่าเร็วๆนะครับท่านก็เลยปลูกต้นไม้ของท่านเยอะๆนะครับและท่านไม่ได้คิดว่าจะปลูกแค่นี้นะครับคุณผู้ชมท่านมีโครงการที่จะปลูกขยับขยายพื้นที่ไปอีกนะครับเยอะมากเลยนะครับนี่คือความตั้งใจของพระอาจารย์ชุมพลพรหมจินดานะครับซึ่งผมคารวะในความคิดของท่านมากเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้นำของผมคนหนึ่งเลยนะครับผู้นำในการเรื่องของการปลูกและดูแลต้นไม้นะครับทำให้ผมที่มีต้นไม้นะครับอยู่ในการดูแลอยู่แล้วจำนวนหนึ่งผมก็ยิ่งอยากจะปลูกเพิ่มมากขึ้นเพราะผมเห็นสวนของท่านนี่เอง นะครับได้ยินไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเสียงนก นะครับเสียงนกนี่เกิดจาก นกที่มันมาอาศัยอยู่นะครับในพื้นที่แถบนี้นะครับถ้ามีป่ามันถึงมานะครับถ้ามันโล่งๆมากๆนะครับอย่างมากมันก็แค่บินผ่าน นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันมาอยู่ด้วยเลยนะครับมันก็ถือว่าโอเคนะครับ โซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีต้น เป็นต้นไม้สักทองนะครับคุณผู้ชมครับปลูกอยู่เป็น2แถวนะครับเรียงกันไปนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนิดนึงนะครับ เนี่ย นะครับแถวนี้เป็นไม้สักทองนะครับทั้งหมดเลยนะครับไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ สักทองนี่ก็ถือว่าโตเร็วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้รู้เทียบความสูงเนาะสูงกว่าไม้ยางนาซะอีกนะครับนู่นนะครับตอนนี้ผมเดาๆดูนี่ กะดูนี่น่าจะสักประมาณสัก8 เมตรได้นะครับความสูงของต้นไม้ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงนี้ นะครับ สุดยอดนะครับอาจจะเพราะว่ามันระยะชิดกันต้นมันก็เลยยังไม่อ้วนเท่าไหร่นักนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับตามธรรมชาติของต้นไม้นี่แหละนะครับ นี่ไม้เดิมก็มีครับนี่ต้นไม้แดงนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ เป็นไม้ มาดูใกล้ๆก่อนเป็นไม้อะไรนะครับรู้สึกว่าจะเป็นไม้ยางเหียงนะครับแล้วก็มีไม้ข่อยนะครับ โอบยางเหียงอยู่ นะครับ ใช่ไหมใช่ยางเหียงไหมไปดูก่อน โอ้เป็นต้นเต็งครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ยางเหียงครับ เนี่ย ต้นเต็งนี่ ครับ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้ที่ เกิดอยู่ในพื้นที่บริเวณแบบนี้เยอะนะครับแต่หลังๆมาเนาะนะครับเมื่อมีการ ทำไร่ไถนานะครับต้นไม้ต่างๆถูกตัดลงไปนะครับฉะนั้น นะครับมันจึงเหลือให้เราเห็นเนี่ยไม่มากนักนะครับเนี่ย งามมากนะครับต้นนี้นะครับ อายุน่าจะเยอะอยู่พอสมควรอันนี้ก็ต้นแดงนะครับ เนี่ยอันนี้ นะครับเป็นต้น ตะเคียนครับคุณผู้ชมครับนี่ไม้ตะเคียนทองนะเนี่ยนะครับต้นนี้ก็ตะเคียนทองต้นนู้นก็ตะเคียนทองแต่ต้นนู้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เนี่ยโอ้ก็ถือว่ามีหลากหลายเลยนะครับมีหลากหลายชนิดเลยให้เราได้ดูได้ชมกัน นะครับนี่กระเจียวนะครับกระเจียวอันนี้ก็กล้วย นะครับ ช่วงปีแรกๆนะคุณผู้ชมเนาะนะครับเราจะยังไม่เห็นต้นไม้อะไรสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันก็จะขึ้นมานะครับสั้นๆนะครับแต่ที่เราจะเห็นแบบชัดเจนก็คือ นี่ครับต้นกล้วยที่มันสูงไงนะครับต้นกล้วยมันจะสูงกว่าแต่ตอนนี้นะครับต้นกล้วยมันก็จะต่ำเตี้ยกว่าต้นไม้ป่าแล้วนะครับ เรียกว่านะครับ แย่งกันสูงคนละครั้ง <laughs> ที่ของต้นกล้วยไปแล้วต่อไปเป็นทีของต้นไม้ป่านะครับนี่มาดูครับนี่ต้นแดงใช่ไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือนี่ครับ นี่ ครับนี่คือต้นพันธุ์ใหม่ของต้นไม้แดง นะครับซึ่งถ้าเรานำขุดนะครับ เอาไปปลูกที่ใหม่นะครับมันก็จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับแบบนี้ให้กับ พื้นที่ใหม่ต่อไปนะครับซึ่ง นะครับถ้าเราไม่สะดวกเราก็ไปซื้อมานะครับต้นละ10 บาทหรือว่าไป เอาอยู่ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีอยู่นะครับไปขอมาแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็มีหน่วยงานที่ดูแลอยู่แล้วนะครับ เอาหลักฐานไปให้เขาดูนะครับเอาโฉนดไปนะครับแนบกับ สำเนาเอกสารประจำตัวของเรานะครับก็ไปขอ นะครับถ้า นะครับ ท่านสนใจนะครับท่านก็ลองโทรไปดูนะไป search ในเน็ตก็ได้เนาะนะครับ search หาว่า ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ประจำจังหวัดแล้วเอาเบอร์โทรมาแล้วก็โทรไปถามก่อนนะครับเขาจะแจกช่วงไหนนะครับ แจกคนละเท่าไรอะไรยังไงนะครับรายละเอียดไปสอบถามท่านแต่ว่ามีนะครับซึ่งผมก็ เห็นหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับไป นะครับรับอยู่เรื่อยๆอยู่แต่สำหรับผมเนี่ยครับ ผมสะดวกในการไปซื้อเองนะครับผมจะได้ต้นไม้ชนิดที่ผมต้องการ นะครับซึ่งปีนี้ผมก็ลงปลูกไปโอ้ นะครับหมดกับค่าต้นไม้นี่นะครับ นะครับ ไป เป็นพันเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ว่านะครับมันเป็นความสุขของผม นะครับผมมีความสุขสิ่งนี้นะทำงานมาผมก็อยากจะ ตอบแทนสังคมนะครับโดยการ ปลูกต้นไม้นะครับความสุขของผมอยู่แบบนี้นะครับหาความสุขให้เจอความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับไปหาให้เจอแล้วก็ทำแบบนั้นมันก็จะมีความสุขนะครับ สมมติว่าผมลงทุนไป1,000นะครับ คิดในแง่การเงินก็ได้นะครับสิ่งที่ผมจะได้รับคุณผู้ชมเชื่อไหมว่านะครับถ้าสมมุติว่ามองในแง่แบบการเงินจริงๆนะเศรษฐกิจจริงๆ นะครับ ซื้อต้นไม้มา1,000เนี่ยนะครับผมได้100 ต้นนะครับต้นละ10 บาท ผมเอาไปปลูกนะครับต้นหนึ่งเนี่ยนะครับในระยะเวลาต่อไปนะครับคุณผู้ชมว่าค่าของมันเนี่ยยังจะอยู่ต้นละ10 บาทอีกต่อไปไหม เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเราไม่ได้อะไรอย่างมากก็ไปตัดหญ้าให้มันบ้างในช่วงปีแรกๆนะครับจากนั้นปล่อยให้มันโตเองสมมตินะครับผมได้ต้นละ 1,000 บาท นะครับ ต้นละ 1,000 บาท นะครับมี 1,000 มี 100 ต้นนะครับ ผมก็จะได้เงินแสนนะครับนี่เห็นไหมครับในระยะเวลาต่อไปที่ต้นมันโตนะครับ ต้องปล่อยให้ระยะเวลามันทำงานด้วยนะครับได้เยอะกว่าไปเอาฝากธนาคาร นะครับแต่ว่านะครับผมเชื่อเลยว่าไม่มีหรอกต้นไม้ที่จะซื้อขายกันต้นละพันในระยะเวลาต่อไปอีกสัก20 30หรือ40ปีไม่มีทางนะครับอาจจะต้นละ 5,000 ต้นละหมื่นนะครับบางชนิดอาจจะต้นละแสนโดยเฉพาะพวก ไม้พะยูงซึ่งมีราคาแพงนี่นะครับก็คูณกันเข้าไปนะครับ ดีไม่ดีนะครับมีเงินล้านจับใช้โดยที่เราไม่ต้อง ขายพื้นที่แห่งนั้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่เราก็ยังอยู่นะครับไม้ของเรานะครับอยากขายต้นไหนเราก็ขายไปได้ถ้าไม่อยากขายเราก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานต่อไป นะครับเป็นประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าเราไม่อยาก ขายแบบนั้นแต่เราอยากขายแบบอื่นได้ไหมได้ครับเนี่ย ต้นกล้าแบบนี้นะครับ เม็ดมันที่หล่นร่วงลงมานะครับหรือว่าแบบนี้แล้วก็ขุดไปใส่ถุงดำเอาไปขายได้นี่ เนี่ยประดู่ครับ เห็นไหมครับนี่ประดู่อันนี้แดงนะครับนี่ อันนี้ก็ประดู่เนี่ยเห็นไหมครับ เอาไปใส่ถุงเอาไปขายนะครับต่อได้อีกนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ต้นประดู่เนี่ยเห็นไหมครับหลายเลยนะครับหลายต้นเลยนี่แดงแดงดูเห็นไหมครับนี่ แค่บริเวณพื้นที่ที่ใกล้ๆผมไม่เท่าไหร่นี่นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เยอะแล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงมุมมองของเราเป็นยังไงนะครับเนี่ยกระเจียวนี่นะครับถ้าเราปลูกไว้นะครับสมมติว่าเป็นสวนของเราเนาะอันนี้เป็นสวนของท่านอาจารย์ท่านเนาะ เป็นสวนของเราเองนะครับเราก็ถึงเวลาเราก็ขุดไปขายเราก็ได้เงินเหมือนกันใช่ไหมครับครูชมครับ เมื่อคนเรายังกินนะครับความต้องการตลาดมันมีนะครับเราก็สามารถที่จะไปขายได้ นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสร้างได้ด้วยมือของเราเองทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม <laughs> นี่แหละครับที่ผมอยากจะนำเสนอความคิดก็คือว่า ปลูกต้นไม้นะครับ มันได้อะไรหลายอย่างที่เรากว่าที่เราคิดนะครับ อย่างแปลงล่าสุดที่ผมไปลงทุนไว้นี่เนาะผมไปซื้อมานะครับไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ 120,000 กว่าๆนะครับซื้อมา3 ไร่ครึ่ง นะครับแล้วผมก็ไป ปลูกต้นไม้ส่วนหนึ่งนะครับ พื้นที่ที่เหลือผมก็ยังทำนาได้นะครับ นะครับผมเททางตรงกลางไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปดูติดตามผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นคลิปหนึ่งที่บอกว่าเป็นสวนใหม่ของผมเนาะนะครับผมก็ลงไปเมื่อตอน ไม่กี่เดือนนี้หรอกนะครับย้อนไปดูได้นะครับอันนั้นผมก็เทดินตรงกลางเลยครับแล้วก็ปลูกต้นไม้สองฝากฝั่ง นะครับต้นไม้ผมก็มีเป็น10 ชนิดเลยนะครับนำโดยไม้แดงไม้ประดู่นะครับซึ่งเป็นไม้ที่ผมชอบนะครับแล้วก็จะมีไม้อื่นอย่างละ2ต้น3ต้น5ต้น10ต้นผสมประสานกันไป นะครับ ผมก็จะได้ต้นไม้ในอนาคต ได้ร่มเงาเวลาไปผมก็จะอยากไปนาบ่อยขึ้นเพราะว่ามันมีต้นไม้มีร่มเงาให้ผมไป ไปพักอาศัยไปชมไปดู นะครับ เป็นการทำให้ตัวเองอยากจะไปนามากขึ้นมีสระนะครับถึงเวลาอยากจะ กินปลานะครับ พาเพื่อนพี่น้องไปกินปลาในช่วงฤดูแล้งนะครับในช่วงวันสงกรานต์อะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะ ไปจับปลาในสระมากินได้ นะครับในขณะที่นาข้าวผมก็ยังคงทำเหมือนเดิม นะครับได้ข้าวเหมือนเดิมเห็นไหมครับได้หลายอย่างพร้อมๆกัน นี่คือการบริหารจัดการซึ่งท่านสามารถที่จะนะครับนำแนวคิดนี้ไปปรับประยุกต์ของท่านได้นะครับ ก็ผมชอบต้นไม้ด้วยผมก็ปลูกต้นไม้ของผมนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะมีแนวคิดที่เลิศกว่านั้นก็ช่วยนำเสนอนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับลูกกับหลานคนนี้นะครับให้ นะครับเผื่อมีอะไรดีๆนะครับที่ผมยังไม่รู้นะครับก็จะได้ รู้นะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อไปได้นะครับอันนี้ก็จะขอบคุณทุกท่านที่นำเสนอความคิดมานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้น ส้มโมงนะครับบ้านผมเรียกต้นส้มโมง นะครับบางท่านอาจจะเรียกว่าต้นชะมวงนะครับรสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับ เอาไป ใส่ต้มปลานะครับได้ปลากดตัวใหญ่ๆไข่ๆมานี่ไปกับ ต้นเนี้ยนะครับ เก็บใบมันไปใส่นี่เปรี้ยวดีนักแลนะครับแถวประโคนชัยก็จะมีการทำหมูชะมวงนะครับก็จะเอาหมูนะครับซึ่งเป็นขาหมูอะไรก็ตามแต่นี่เนาะครับเอาไปต้มนะครับลักษณะคล้ายๆกับ พะโล้ไหมนะครับแล้วก็มีการเอาใบอันนี้ไปใส่ด้วยก็จะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวนะครับ นี่ชะมวงนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ไม้มหาดเนาะนะครับอันนี้ก็จะกินผลก็ได้รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับไม้นี่อย่างแข็งอย่างเหนียวเลยนะครับเลื่อยบางคนเขาก็ไม่อยากเลื่อยหรอก นะครับเลื่อยสมัยเก่าแล้วเลื่อยสมัยใหม่นี่ก็ไม่กลัวหรอกเนาะนะครับก็สามารถที่จะเลื่อยได้สบายสบายนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางเหียง ครับต้นยางเหียงต้นใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ก็ยางเหียง นะครับ งามๆมีไม้เลื้อยมาอยู่ด้วย นะครับโอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยมาดูสวนนี้แล้วผม ชุ่มชื่นหัวใจมากๆเลยนะครับเนี่ยไม้มะฮอกกานีก็โตก็สวยนะคุณผู้ชมนะต้นนี้เนาะมะฮอกกานีนะครับ เนี่ยเปลือกของเขาเนี่ยจะมีตะปุ่มตะปำอยู่เล็กๆนะครับนี่ สวยนะครับลักษณะคล้ายๆกับตีนตุ๊กแกนะผมว่า นะครับแต่มันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับไม้ทุกชนิดมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง นะครับนี่โอ้ยเห็นท่อแล้วก็ เนี่ยครับลงทุนไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมต้องชื่นชมหัวใจท่านมากนะท่านอยากจะได้ป่านะครับแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกอยากให้มันเกิดมันโตทุกต้นนะครับเนี่ย ซื้อท่อมาเลยวางท่ออย่างดีเลย เนี่ยครับ ชื่นชมมากๆครับพระอาจารย์นะครับชุมพลพรหมจินดานะครับ นี่ต้นไม้เก่านี่มะม่วงป่านะครับ อันนี้ก็ต้นกระโดนน้ำเนาะนะครับหรือว่าจิกน้ำนะครับ สวยงามสวยงามครับคุณผู้ชมครับมาดูนี่เห็ดก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่เห็ดที่ปกติกินเนาะนะครับก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่เนาะ นะครับนี่มีซากของหอยด้วยนะครับหอยนี่มาอยู่เยอะนะครับนี่ดูสิครับนี่ พื้นที่แบบนี้นะครับชุ่มๆแบบนี้นี่เห็ดเกิดแน่นอนนะครับเห็ดเกิดแน่นอนยิ่งถ้าเราเอาเชื้อเห็ดระโงกอะไรต่างๆมา มาใส่มาเพาะนี่คุณผู้ชมเอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก เห็ดระโงกก็จะออกมาเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับผมเห็นหลายจุดหลายที่แล้ว นะครับแม้กระทั่งสวนของเพื่อนของผมนะครับที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับท่านก็ได้เห็ดระโงกมาเอาเชื้อเห็ดระโงกที่มันแบบ ไม่ใช่เป็นเชื้อหรอกเอาเห็ดระโงกแก่ๆเนาะเรียกว่าเห็ดระโงกเถ่าเท่าเท่านี่เนาะ เอามาปั่นปั่นปั่นแล้วก็ผสมน้ำก็ไปเทนะครับแล้วมันก็เกิดจริงๆนะครับให้ได้เก็บนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับช่วงไหนที่ฝนตกนะครับอากาศอบอ้าวก็จะไปส่องดูมันก็จะได้เกิดเห็ดระโงกขึ้นมาจริงๆเราก็จะได้ไปเก็บเห็ดระโงกมากินจริงๆนะครับอ้าวมาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือ ย่านาง นะครับย่านางนี่เป็นโอ้โห เป็นของคู่กันเลยเวลาที่เราจะทำอาหารนะครับแบบอีสานอีสานนี่เช่นจะแกงหน่อไม้นะครับนี่เอาย่านางนี่ไปต้มนะครับข้นๆนี่เนาะนะครับรสชาติดีนะครับ ช่วยทำให้หน่อไม้นี่นะครับลดความเขาเรียกว่าอะไรมีพิษความมีพิษของมันอยู่ลดลงนะครับอันนี้เพื่อนที่เป็นเชฟเขาเล่าให้ฟังเนาะนะครับมันจะแก้กันนะครับมันจะมีสิ่งแก้กัน เนี่ย นี่งามมากครับ อันนี้ ลูกของมะม่วงป่ามันหล่นลงมามันก็จะเกิดนะครับต้นแม่มันก็อยู่ตรง เนี่ยตัวเนี้ยนะครับต้นแม่มัน ไอ้เมมะฮอกกานีนะครับ อันนี้จะเป็นต้นโอ้มันมาอยู่นี่นะครับได้ยังไงเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นต้น อ๋อต้นงิ้วต้นนุ่นนะครับส่วนต้นนี้นะครับจะเป็นต้นปีบนะครับต้นปีบ ซึ่งผมก็ปลูกไว้อยู่บ้านผมเหมือนกันนะต้นหนึ่งนะต้นปีบนะครับโอ้ยคุณผู้ชมก็เวลามันออกดอกมานี่เนาะ ดอกของมันยังขาวยังหอมนะครับ แล้วผมชอบมากเลยนะต้นปีบนี่ นะครับมันเกิดอยู่ในกระถางดอกไม้ที่ซื้อมานะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมอยากได้มันมากผมก็เลยไป พยายามแกะออกมาจากกระถางใหญ่ๆนะครับ <laughs> แล้วก็ไปลงนะครับแล้วมันก็เกิดงดงามเลยนะครับต้นปีบนะครับกาสะลองนะก็เรียกเหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นทิวของต้น โอ้โหงามจริงครับคุณผู้ชมครับนี่ สักครับคุณผู้ชมครับเนี่ยที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับพามาส่องดูแป๊บหนึ่งนะครับ ต้นสัก ต้องเรียกว่างามจริงๆนะครับอันนี้เป็นทางที่ท่านขี่รถเข้ามานะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็ยังมีต้นไม้อีกนะครับ เรียงไปเป็นครับเป็นทิวเป็นแถว โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ย นี่ เรียกได้ว่าสุดสวยครับคุณผู้ชมครับสุดสวยไม่สวยตรงไหนนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับคนรักป่าด้วยกันเนี่ยมองเห็นภาพแบบนี้แล้วโอ้โห นะครับอยากจะมาดูมาชมเลยแหละนะครับนะ เนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของสวนท่านเนาะนะครับ ที่เอ็นดูนะครับ ให้ผมได้มาถ่ายคลิปนะครับ ที่นี่นะครับ ผมก็มา2 ครั้งแล้วแหละนะครับ นะครับ ก็มาติดตามให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับให้ ผู้ชมได้รู้ได้เห็นกันนะครับ ว่าพัฒนาการของต้นไม้นะครับ ที่ มีการปลูกเอาไว้มันจะเติบโตไปขนาดไหนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป นะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ต้นมันก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ แต่พอมาถึงปีนี้ครับต้นมันก็ใหญ่มันก็งามนะครับ ดูดีแบบนี้ นะครับก็รู้สึกเอิบอิ่มใจรู้สึกประทับใจนะครับ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการส่งภาพนะครับ ไปให้เจ้าของสวนของท่านได้ชมด้วยนะครับเนาะนะครับ ท่านจะได้ มองเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า นะครับต้นไม้มันก็เติบโตขึ้นทุกๆวันเนาะอ่ะต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับต้นเต็งครับ นี่ ใบงามมากมันเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เนี่ยไม้ดั้งเดิมที่รักษาเอาไว้นะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ดีมากดีมากครับคุณผู้ชมครับดีมากๆเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินผ่านไปทางนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะต้องมีการแยกคลิปเนาะเพราะว่าคลิปมันเริ่มยาวแล้วนะครับ ผม <laughs> จะให้คลิปประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับหลังๆมานี่นะครับ มีบางท่านมาคอมเมนต์บอกผมคลิปมันยาวมากเกินไป <laughs> ผมก็เห็นใจเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นนี้ก็ยางนาเนาะยางนาปกติมันจะโค้งๆแต่อันนี้มันบิดเบี้ยวหน่อยนะครับ ไอ้เครือนี้นะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีพิษมีภัยด้วยนี่ ถ้าผมมีมีดนะครับ ตัดออกให้เลยนะครับนี่เพราะว่ามันรัดต้นไม้นะครับ มันรัดต้นไม้ ต้นไม้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแผลเนาะก็เป็นร่องเป็นร่องไปนะครับ เนี่ยต้นไม้มันโตไปไอ้เครือเนี่ยมันก็จะไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ไอ้ต้นน้อยๆนี่นะครับอันนี้น้อยนี่มันก็ ครับเริ่มต้นแต่ระยะต่อไปมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ นะครับรัดเหมือนตัวเมื่อกี้แหละนะครับ ทำให้ต้นไม้มีริ้วมีแผลได้นะครับ มีต้นนุ่นมาแทรกบ้างนะครับต้นกล้วยบางต้นก็ยังหลงเหลืออยู่เนาะ นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะสวยมากเพราะว่ามันเป็นช่วงปลูกแรกๆนะครับ มันก็จะเป็น นะครับให้ผลผลิตที่ดีมาก นะครับ นี่คุณผู้ชมเอ้ยนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามสวนต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นพื้นที่ของต้นสักนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ